สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ จะเจอกันอีกแล้วนะคะ กับน้ำหนึ่งน้ำหนึ่งจะนำรถสวยคุณภาพดีคัดเกรดมาแนะนำให้ทุกท่านได้รับชมกันอีกเช่นเคยค่ะ และคลิปนี้ค่ะน้ำหนึ่งจะพาทุกท่านไปรับชมกับรถ เก๋งนะคะ รถ 4 ประตูซีดานนะคะ กับ Toyota Vios 1.5J นะคะ เป็นตัวเริ่มต้น อีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือน้ำหนึ่งการันตีในส่วนของโครงสร้างนะคะ ตัวเครื่องตัวถังไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำนะคะ ใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ เป็นรถที่การันตีโครงสร้างเดิมๆ ตัวเครื่องตัวถังเดิมๆค่ะ และ Toyota Vios นะคะ เป็นรถที่ไม่ค่อยมีปัญหาจุกจิกค่ะ เป็นรถที่อะไหล่หาง่ายนะคะ สมรรถนะก็ขับขี่ช่วงล่างนะคะ ก็คือดีเลยแหละนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งด้วยนะคะ ก็คือไปซ่อมที่ไหนนะคะ ก็ซ่อมได้หาที่ซ่อมได้ง่ายนะคะ อะไหล่หาง่ายสะดวกสบายด้วยนะคะ เอาละค่ะนะคะ เดี๋ยวหนึ่งจะรีวิวให้ทุกท่านได้รับชม คันนี้รอบๆคันเลยก่อนอื่นค่ะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้น้ำหนึ่งด้วยนะคะ เอาละค่ะนะคะ น้ำหนึ่งพาไปดูด้านหน้ากันก่อนละกันค่ะ รุ่นนี้นะคะเป็นรุ่นตัว J 1.5J เป็นตัวเริ่มต้นนะคะ กระจังหน้ากับกันชนนะคะ เป็นชิ้นเดียวกันนะคะคันนี้ป้ายทะเบียน 7กไก่งองู 1042 กรุงเทพมหานครค่ะ มาดูในส่วนของกรอบไฟค่ะ ได้เป็นไฟสวยๆ ดวงใสๆแบบนี้นะคะ เป็นไฟ multi-reflector นะคะ คันนี้นะคะ เป็นรุ่นเริ่มต้นเนาะไม่ได้มีไฟตัดหมอกให้ ในส่วนของ ล้อค่ะ คันนี้นะคะจะได้เป็น ล้อกระทะนะคะ ขอบ 15 นิ้ว ยางปี 2022 ถือว่าเป็นยางใหม่ด้วยนะคะ กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถมาพร้อมไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะคะ คันนี้นะคะที่เปิดด้านนอกนะคะ ก็สีเดียวกับตัวรถเช่นเดียวกันค่ะ สีเดียวกับตัวรถเช่นเดียวกัน มาดูเหลี่ยมด้านข้างกันนะคะ เหลี่ยมด้านข้างได้เหลี่ยมคมๆไปแบบนี้เลยนะคะ ก็ตามสภาพการใช้งานตรงนี้ก็อาจจะมีร่องรอยนิดหนึ่งนะคะ แต่ว่าเหลี่ยมด้านข้างนี้ก็สันคมๆเลยนะคะ ไม่มีรอยบุบไม่มีรอยลักยิ้มอ่ะไปดูด้านในกันบ้างค่ะ ไปดูด้านในนะคะToyota Vios นะคะโฉมหน้าตัวนี้นะคะ ต่อให้เป็นรุ่นตัว J จะมีถุงลมนิรภัยให้ 2 ใบ คันนี้จะได้เป็นเบาะผ้านะคะ ก็ลวดลายเบาะผ้าก็จะเป็นลวดลายประมาณนี้นะคะ ก็ดูสวยนะคะ แผงประตูนะคะ สีดำ คันนี้เป็นระบบ กระจก เป็นระบบไฟฟ้า กระจกมองข้างนะคะ ก็พับปรับไฟฟ้าเช่นเดียวกัน เป็นกุญแจไขบิดนะคะพวงมาลัย power ค่ะพวงมาลัย3ก้าน เป็นพวงมาลัย3ก้านนะคะ ภายในค่ะ เพดานดูสูง โล่งโปร่งสบายนะคะ อันนี้ ภายในคันนี้ก็ถือว่าโอเคค่ะมาดูในส่วนของขอบยางประตูกันบ้าง ส่วนใหญ่นะคะ ลูกค้าก็จะมา แง้มในส่วนของยางประตูนะคะ มาดูร่องรอย รอยอาร์คเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ คันนี้เป็นรอยอาร์คเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะมาดูในส่วนของคอนโซลด้านหน้ากันบ้าง คอนโซลด้านหน้านะคะนี่ค่ะ คอนโซลด้านหน้าถือว่ากว้างค่ะรุ่นนี้ เดิมๆค่ะรับประกันการันตีอ่ะคันนี้ราคาตั้งขายอยู่ที่ 369,000 บาทนะคะใหม่นะคะ 176,000 ปี 2017 แต่จดทะเบียนปี 2018 ทีนี้เดี๋ยวเรามาสตาร์ทรถกันดูดีกว่านะคะ อ่ะ มาสตาร์ทรถกันดู ไมล์ค่ะอยู่ที่ 176,000 กิโลกว่าๆเครื่องเสียงค่ะรองรับ CD นะคะ Power Outlet USB AUX นะคะอยู่ตรงนี้ Power Outlet อยู่ด้านล่าง แอร์เป็นแบบมือหมุนนะคะเป็นหมุนอนาล็อก อ่ะนี่นะคะ ตอนนี้นะคะมีโปรโมชั่นพิเศษด้วยถ้าลูกค้าเครดิตดีนะคะเครดิตดีได้ดอกเบี้ยพิเศษคันนี้ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 6,000 จะอยู่ประมาณ 6,200 บวกลบนิดหน่อยจะอยู่ประมาณนี้ค่ะคันนี้ อันนี้มีตัวมี กระจกมองหลังนะคะมีตัวตัดแสงไฟอ่านแผนที่ด้านหน้านะคะแล้วก็ที่บังแดดนะคะ ไม่มีกระจก มันเป็นตัวรุ่นเริ่มต้นนะคะแต่การันตีในส่วนของโครงสร้างเดิมๆตัวเครื่องตัวถังเดิมๆเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นช่องใส่เอกสารค่ะ คันนี้นะคะก่อนถึงมือลูกค้าเราเก็บในส่วนของรายละเอียดเพิ่มเติมให้นะคะก็คือปรับสภาพให้ก่อนถึงมือลูกค้าด้วยนะคะมาดูในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังกันบ้าง มาดูในส่วนห้องผู้โดยสารด้านหลังค่ะ ก็ถือว่ากว้างนะคะเป็น เบาะผ้ามี ISOFIX ด้วยนะคะก็คือว่าใครมีลูกเล็กเด็กแดงนะคะก็ ตรงนี้ก็สามารถเชื่อมต่อเนี่ยค่ะกับอะไหล่ของ คาร์ซีทนะคะเชื่อมต่อ กับอุปกรณ์คาร์ซีทได้อันนี้ค่ะที่วางแก้วส่วนกระเป๋าใส่เอกสารนะคะหรือกระเป๋าจิงโจ้จะอยู่ด้านหลังของผู้โดยสารตอนหน้า นะคะ อ่ะ มาดูในส่วนของตรงนี้กันอีกทีหนึ่งเนี่ยค่ะ ถ้าฝั่งนู้นไม่มีฝั่งนี้ก็ไม่มีนะคะเดิมๆเลยนะคะรอยอาร์คเดิมๆ ใครสนใจนะคะสามารถติดต่อเข้ามาดูได้นะคะที่ 0954864565 ถ้ามาไม่ถูกนะคะปรึกษาได้ค่ะปรึกษาฟรีค่ะปรึกษาในส่วนของเครดิตได้เดี๋ยวไปดูในส่วนของห้องเก็บสัมภาระกันบ้าง อ่ะมาดูด้านบนหลังคาค่ะ ด้านบนหลังคานะคะ ก็เสารับสัญญาณค่ะอยู่ตรงกลางเลยนะคะไฟดวงสวยๆเลยนะคะไม่มีรอยแตกไม่มีคราบไอน้ำเกาะ มีไฟทับทิมนะคะอยู่ด้านล่าง นี่นะคะตาสัญลักษณ์ Vios อยู่ครบชัดเจนไฟด้านนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะใครสนใจอยากดูรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถแอดไลน์นะคะหรือสอบถาม ทางได้มาดูนะคะในส่วนของยางอะไหล่นะคะมีอุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงมาดูด้านข้างตรงนี้กันบ้างค่ะ นี่นะคะ ซีลไข่ไก่ค่ะ ฝั่งนี้บ้างนะคะ นี่ค่ะซีลไข่ไก่ รอยอาร์คเดิมๆ ตรงนี้กันบ้างนะคะ เดิมๆเลยนะคะ มาดูในส่วนของ น็อตนะคะ เนี่ยค่ะ นี่นะคะ ก็ไม่มี รอยตะปุ่มรอยขรุขระนะคะ จิกมีรอยเล็บนะคะ เดิมๆเลยนะคะ โครงสร้างตัวเครื่องตัวถังตรงนี้รับประกัน ก็ด้านล่างตรงนี้ก็มี ถังดับเพลิงน้อยๆให้อีกด้วยนะคะ มาดูในส่วนของด้านข้างฝั่งนี้กันบ้าง รองรับ E8591 นะคะเบนซิน 9195 E85 E20 ได้ด้านข้างสวยๆกันเลยนะคะคันนี้นะคะราคาตั้งขาย 369,000 บาทเครดิตดีได้ดอกเบี้ยพิเศษผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 6,000 นะคะก็จะอยู่ที่ประมาณ 6,200 ประมาณนี้บวกลบนิดหน่อย มาดูห้องเครื่อง กันบ้าง คันนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ Duo VVTi นะคะ นี่ มีมอกนะคะ นี่ตัวปั๊มนะคะอยู่ครบชัดเจน แก้มด้านข้างนะคะไม่ได้ชนหนักถึงยุบด้านข้างนะคะ คานหม้อน้ำ คานด้านหน้า เดิมๆเลยนะคะ ดูได้ด้านล่าง ก่อนถึงมือลูกค้านะคะน้ำหนึ่งจะดูแลในส่วนของ เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้นะคะแล้วก็แบตเตอรี่ แล้วก็ปรับสภาพในส่วนของรถให้อีกทีหนึ่งนะคะ แผ่นกันความร้อนใต้ฝากระโปรงยังสภาพสวยสมบูรณ์ค่ะ สมบูรณ์เลยมาดูด้านข้างตรงนี้อีกรอบหนึ่ง หลายๆท่าน ที่มาดูรถเนาะส่วนใหญ่ก็ จะมาดูในส่วนของยางตรงนี้นะคะ นี่ เดิมๆค่ะ น็อตเดิมๆเอามาดูฝั่งนี้กันบ้าง นี่ ใครสนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อได้นะคะที่ 0954864565 ติดต่อน้ำหนึ่งได้เลยนะคะคันนี้ Toyota Vios 1.5J ปี 2017 จดทะเบียนปี 2018 เกียร์ออโต้ราคาตั้งขาย 369,000 เครดิตดีฟรีดาวน์นะคะแล้วก็ได้ดอกเบี้ยพิเศษผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 6,000 นะคะอาจจะอยู่ที่ประมาณ 6,200 บวกลบนิดหน่อยราคาประมาณนี้ใครอยากรู้เครดิตตัวเองสามารถปรึกษาได้นะคะปรึกษาฟรีค่ะที่ 0954864565 เอาละค่ะคลิปนี้นะคะน้ำหนึ่งต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้น้ำหนึ่งด้วยนะคะคลิปนี้ จะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ